วัดดอยสวรรค์เขาไก่เขี่ยตำบลวังแดงอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับอำเภอลับแลขอเชิญร่วมทำบุญตักบาตรงานเทโวโรหณะกำหนดการวันศุกร์ที่ 2 ตุลาคมตั้งขบวนแห่ที่เทศบาลตำบลหัวดงกลางคืนละลานตาไปด้วยระบบไฟแสงสีเสียงสุดอลังการชมภาพยนตร์จอยักษ์2จอประชันระหว่างอุตรดิตถ์ปะทะสุโขทัยในระบบดิจิตอลใหม่ล่าสุด วันเสาร์ที่ 3 ตุลาคม เวลา 7:09 น.เปิดงานโดยผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์หลังจากนั้นพระภิกษุสงฆ์ออกรับบิณฑบาตจากศูนย์โอท็อปเทศบาลตำบลหัวดงผ่านตลาดหัวดงผ่านบ้านแสนสิทธิบ้านพันแหวนนาปอยน้ำท่วมบ้านเชียงแสนบ้านข้อควายบ้านวัดป่านาโปเทศบาลศรีพนมมาศผ่านนาวัดเสาหินผ่านบ้านนาทะเลผ่านหนองพะแลผ่านตลาดทุ่งยางบ้านยางกระไดเหนือยางกระไดใต้บ้านต้นขามร่องยางน้ำใสป่าเผือกบ้านไผ่ล้อมไผ่เขียวบ้านป่าถ่อนชมขบวนแห่พระบรมสารีริกธาตุยิ่งใหญ่เพลิดเพลินไปกับลิเกคณะเมริสาคชาชาติรำวงย้อนยุคมีโรงทานข้าวต้มมัดแจกเป็นทานติดต่อสอบถามพระครูประจักษ์กิตติคุณโทร 0862094340